ยังไงคะยังไงอะ
ได้รางวัลอะไรบ้างคะ
ก็ก็เป็น รางวัลของโหนกระแสนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเอ่อเป็นรางวัล influ ที่เขาให้
เออ เป็นแต่จริงๆเป็นปีที่
ปีที่สองครับปีปีที่แล้วก็จะได้ของ HOWE เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าปีที่แล้วจะได้เป็นพิธีกร
อ่า
แล้วพอเป็นปีนี้ก็ได้เป็นเป็น influ แล้วก็เป็นเอ่อเป็นห้าสิบ influ กับเอ่อโหนกระแสเป็นรายการ
อืม
เรียกว่าเดินสายรับรางวัลเลยถูกไหมคะ
<laughs> ครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่ที่เอ่อให้รางวัลนะครับ ก็ถือว่าเอ่อก็ทำให้เราหายเหนื่อยนะฮะแล้วก็เอ่อมีความเขาเรียกอะไรอ่ะมีแรงที่จะทำงานต่อไปนะครับ
อืมเพราะว่าการทำโหนกระแสพี่หนุ่มดูเหนื่อยมากเพราะว่า
อืม
เหนื่อย
อืม
เหนื่อย เหนื่อยมาก
ต้องใช้พลังงานขนาดไหนคะพ่อ
เหนื่อย เออยังไงยังไง
ก็มันมันเหนื่อยมากนะฮะคือคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแขกรับเชิญคือคือแต่ละเคสเนี้ยเราก็ต้องแบบ เอ่อทำการบ้านนะฮะอย่างอย่างเรื่องทองอย่างเงี้ยก็โอ้โหมัน เรื่องทองนี่เป็นอะไรที่หนักมากนะมหากาพย์เพราะว่า คือพอเราทำเรื่องทองไปก็ก็รู้ได้เลยว่าคือประชาชนคนไทยชาวบ้านเนี่ยบางที รู้จักแต่ทองแต่แต่เมื่อแกเขาไม่รู้ว่ามันมีเรื่องของการแยกประเภทไปอีกว่าทองมันมีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงคือเขาน่าเห็นใจอะฮะ คืออย่างบางคนจะบอกว่าเอ้าก็ไม่รู้เลยจะไปซื้อทำไมเลยคือมันห้ามไม่ได้หรอกครับบางที ขายทองราคาถูกแล้วชาวบ้านเนอะเขาก็บอกว่าเป็นทองเขาก็อยากได้ทุกคนก็อยากได้อะห้าพันกว่าซื้อสามร้อยแปดสิบแปดอย่างเงี้ยใครไม่อยากได้ก็ธรรมดาถูกไหม
พี่หนุ่มรู้สึกไงบ้างคะรายการโหนกระแสเป็นแรงกระเพื่อมของสังคมไปแล้วตอนนี้
โอ้ย คงไม่ไม่ขนาดนั้นละครับก็ก็จริงๆก็เป็นแค่กระบอกเสียงแต่ว่าคงจะไม่ได้แรงกระเพื่อมเพราะจริงๆแล้วก็มีพี่ๆน้องๆสื่ออีกอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ก็ก็ก็ช่วยเหลือสังคม
อืม
นะครับคือไม่ใช่โหนกระแสอย่างเดียวหรอกครับคือถ้าเกิดว่าโหนกระแสที่เดียวคงทำไม่ได้หรอกนะฮะก็ก็ยังไงก็ต้องมีแบบทุกๆที่ที่เขาทำนะไม่ว่าจะเป็นหลายๆช่องอย่างช่องของคุณพุทธพิวันช่องแปดช่องไทยรัฐช่องอมรินทร์นะฮะช่องวันทุกๆช่องนะครับอ่าฮะก็ก็ทุกคนก็มีส่วนช่วยกันนะครับ
แต่คือเวลาเลือกประเด็นของพี่หนุ่ม คือสิ่งแรกที่พี่หนุ่มเลือกมันเลือกมาจากอะไร
คืออันดับแรกเลยก็ต้องยอมรับก่อนว่ารายการมันชื่อโหนกระแสเนอะ มันมันก็คงจะต้องทำเรื่องของกระแสก่อนนะฮะต้องเรื่องของกระแสก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีกระแสจริงๆเราก็คงจะต้องเอาเรื่องที่เอ่อเราเองมีอยู่แล้วเนี่ยมาทำให้มันเป็นกระแสขึ้นมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับว่ามันก็มีคนที่มาร้องเรียนเนี่ยเยอะเหมือนกัน ก็ก็ก็จะใช้วิธีแบบนี้ด้วย
ในเพจโหนกระแสมีมีข้อความส่งมาร้อง
โอ้โห
เยอะแค่ไหนอะ
เยอะมาก
ต่อวันนะคะ
วันวันหนึ่งน่าจะประมาณสักแบบห้าหกร้อยห้าหกร้อยข้อความที่แบบขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเยอะเยอะมากก็เห็นทุกวันแต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันอยากจะช่วยเขาแต่ว่าคือด้วยกำลังของเราอ่ะเราก็ เราก็ทำได้เป็นแค่แบบเฉพาะเป็นเคสเคสไปเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม
คือแต่พี่หนุ่มเมื่อกี้ที่บอกคือเห็นแทบทุกวัน ดูเช็คตลอด
ทุกวันทุกวัน ฮะก็จะเช็คเช็คตลอดนะครับว่าแต่ละวันมีใครร้องอะไรมาบ้างขออะไรยังไงมาบ้างครับ
ล่าสุดเห็นโพสต์เรื่องธุรกิจธุรกิจหนึ่ง
อืมเออ โพสต์ถึงยัง
อ๋อ
เออดูดู
ไงคะพี่หนุ่มขา
พ่อเดือดอยู่
คือไม่ไม่ไม่ได้เดือดหรอกครับเพียงเพียงแต่ว่ามันก็เป็นเป็นข้อเท็จจริงที่ได้ฟังจากทางผู้เสียหายเขาได้มีการบอกมานะครับแต่ผมขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยนะว่าเป็นของที่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าจะด้วยข้อกฎหมายหรือว่ามารยาทอะไรเงี้ยคงจะไม่พูดนะครับแต่ว่าก็อยากจะให้รู้ว่ามันมีเรื่องราว ที่เอ่อเป็นการ เอารัดเอาเปรียบ คนที่เสียหายกันละกันนะครับก็ก็เลยรู้สึกว่า อะไรที่เราเป็นกระบอกเสียงให้ให้กับผู้เสียหายได้อะเราก็ยินดีเราก็อยากเราก็อยากจะจะเป็นเป็นกระบอกเสียงให้ในขณะเดียวกันคนที่ถูกกล่าวหาเราก็ยินดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะดีแคร์ตัวเองว่าไม่มันไม่ใช่แบบนั้นอย่างน้อยคุณก็จะได้พ้นคำครหาในสังคมไปว่าคุณไม่ได้ทำแบบนั้น
อืม
เราก็ยินดีประเด็นอยู่ที่ว่าผู้เสียหายเขากล้าผู้ถูกกล่าวหากล้าหรือเปล่า
คือตอนนี้ได้มีการติดต่อผู้ถูกกล่าวหาไปบ้างยังเพราะว่าพี่หนุ่มน่าจะรู้ว่า
ยังยังไม่ได้ติดต่อฮะยังไม่ได้ติดต่อก็เดี๋ยวขอรวบรวม ข้อเท็จจริงให้มันได้มากกว่านี้อีกสักนิดนึงนะฮะแล้วก็ก็คงจะมีการ พูดคุยกันต่อไปว่าจะเอายังไง
แต่หลายคนบอกว่าเออพี่หนุ่มเองก็รู้จักกับคนในแวดวงของของบริษัทที่ถูกกล่าวหาอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ เออรู้เหรอที่ไหน นี่สัมภาษณ์คนนะอย่ามาล่อซื้ออย่างนี้นะ อย่ามาอย่ามาล่อซื้อนะ ยังคือยังไม่ได้บอกนะว่าว่าเป็นที่ไหน ยังไม่ได้บอกเป็นที่ไหนนะก็ก็ ก็ก็ เอาเราพูดแบบแบบแบบปลายเปิดแบบกว้างๆแล้วกันผมก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนๆหรือว่าเป็นธุรกิจไหนๆแน่นอนครับว่าบางครั้งเนี่ย ก็อาจจะมีตัวนักแสดงเหล่านักแสดง ที่ไปอยู่ในนั้นด้วยจะเป็นไปร่วมทุนจะไปเอ่อเป็นพรีเซนเตอร์เป็นเอ่อ brand am เป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะครับก็ก็ต้องบอกเลยว่าคือ ผมอะ ถามว่าลำบากใจไหมผมลำบากใจ ผมลำบากใจเพราะว่าอย่าง อย่างแบบเอามุมกว้างๆนะฮะบางทีเคสที่มันผ่านมาอย่างเงี้ยมันก็มีมันก็มีเอ่อคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายในเมื่อวันนี้เราเลือกที่จะยืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เราก็ต้องยืนอยู่ข้างประชาชนไงเราก็ต้องยืนอยู่ข้างคนที่เสียหายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมก็หวังว่าพี่ๆน้องๆที่ ที่เอ่อมันจะมีประเด็นผมที่ผ่านๆมาหรือต่อไปข้างหน้าก็อยากจะให้เข้าใจพี่ด้วยว่า วันนี้สิ่งที่พี่ทำอยู่มันคือหน้าที่ของเรา นะครับคุณก็มีหน้าที่ของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกไม่ควรคุณก็คุณก็ปล่อยซะนะครับคือบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นพี่หรอกพี่ก็เชื่อว่าสังคมปัจจุบันนี้นะครับเอ่อ เรารู้กันอยู่แล้วเราอยู่กันด้วยเรื่องราวของของสังคมโซเชียลที่เขาก็มีพลังโซเชียลมีมีสื่อในมือทุกวันนี้จะมาบอกว่าเราเป็นสื่ออย่างเดียวไม่ใช่เพราะต้องยอมรับอย่างหนึ่งวันนี้สื่อใหญ่ๆสื่อหลักๆเองก็ไปเอา ไปเอาข้อมูลเอาเรื่องราวจาก จากสื่อซึ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยแหละฮะที่อยู่ในอยู่ในเอ่อ YouTube Facebook TikTok เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่า โลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนหมดแล้ว สื่อใหญ่บางครั้งเราก็ต้องต้องพึ่งชาวบ้านที่เขาเขามีข้อมูลเป็นสื่อเล็กๆเนี่ยแหละฮะแล้วทุกคนก็เป็นสื่อหมดแล้ว
อืมเขามีไหมคะน้องๆที่เรารู้จักแล้วพอเราโพสต์ไปแล้วเขาติดต่อมา
คือมีไหมเหรอฮะ
ในเคสนี้อะค่ะ
เคสนี้เหรอครับ
มีติดต่อมาหรือยังเอ่ย
สะดุ้งอย่างเงี้ยค่ะ
มีติดต่อมาหรือยังเอ่ย
ผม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 เชื่อว่าไม่ยังไม่มีใครขยับ
เออ
อ่า
อ่า
ผมเชื่อยังไม่มีใครขยับแต่ผมก็ยังไม่ได้หมายถึงว่าเป็นใครนะ
อ่าค่ะ
อืม
ก็ก็เชื่อว่ายังไม่มีใครขยับเพราะว่า ยังไม่มีการถูกกล่าวหา
อืม
นะครับมันก็เป็นแค่คำโพสต์ลอยๆ นะครับก็เดี๋ยวไว้ รอเร็วๆนี้แล้วกัน
อ่าเพราะเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเอ้ยมันจะเป็นเคสเหมือนแม่ตั๊กหรือเปล่าที่จะต้องมีดาราเออเพราะถ้ามันแบบเป็นมาออกเกี่ยวกับโหน
อ่า เข้ามาเกี่ยวข้องแบบเยอะมาก
ก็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 อย่างที่บอกแหละครับว่ามันมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตัวนักแสดงหรือว่าตัวอินฟลูต่างๆเองก็จะได้
กระแสแล้ว
declare ตัวเองนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วผมก็เชื่อว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าสังคมมันจะพิพากษาเอง สังคมจะมีบริบทเองว่าการที่จะทำกันแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
อืม
ตอนนี้หลาย ๆ คนไม่กล้าไปออกรายการโหนกระแสเพราะว่า
ใช่ค่ะ
คลิปไวรัลไปแล้วพี่หนุ่ม
กลัว
ครับ
พี่
ให้ตำรวจไปจับเลย
แท็กพลันยูบอกแล้วบอกว่าถ้าไม่ใส่จริง
คือ คือ
ค่ะ
ห้ามไป
คือคือคืออย่างนี้จริงจริงๆแล้วผมบอกเลยว่ารายการไม่ได้น่ากลัว
ค่ะ
แต่ผมว่าคนที่ติดตามรายการเนี่ยน่ากลัว
เพราะว่าชาวเน็ตนี่แหละขุดยิ่งกว่า
เพราะ เพราะเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนที่เขาดูอ่ะเขาเขามีปัญญาที่ดูแล้วเขาจะรู้ว่าใครที่พูดข้อเท็จจริงหรือใครแถอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับผมว่าจริงๆแล้วการออกรายการโหนกระแสมันไม่ได้น่ากลัวเลยคือคุณแค่พูดตามข้อเท็จจริงไปเท่านั้นเองว่ามันเป็นยังไงผิดคุณขอโทษผิดเข้าสู่กระบวนการผมว่าคนไทยฮะ ต้องการแค่ตรงนี้แหละคือมันไม่ใช่ว่าคุณผิดแล้วคุณจะตะแบงว่าไม่ใช่ฉันถูกฉันเป็นแบบนี้ฉันอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอไปพิสูจน์กันแล้วมันก็ผิด
อืม
ทั้งนั้นน่ะเอางี้ดีกว่าเวลาที่มันมีอะไรออกมาอย่างเงี้ย
แต่แต่ของพี่หนุ่มเองบางทีก็จะมีแบบเขาเรียกนะมีมต่างๆในตอตอเยอะเหมือนกัน
เกิดเกิดเยอะมากทุกตอน
อย่างล่าสุดที่แบบเรามีการยกถุงอาหารบางอาหารขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่านหมาอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เราก็สร้างมีมเหมือนกันนะ
ขอเปลี่ยนทนงทนายบ้างอะไรบ้างกลาง
เออมันเครียด
มัน
รายการ
เยอะเนาะ
มันไม่หรอกครับคือจริงๆแล้วเนี่ยโทนของรายการโหนกระแสคือคือคือผมเองก็พยายามปรับโทนให้มันสบายๆมากขึ้นเพราะว่าเรื่องมันมันเครียดมาก
สบายแล้ว
คือเรื่องมันเครียดโอ้โหถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่ใส่อะไรให้มันแบบสบายๆหรือแบบมีอะไรพวกขำๆกันบ้างในรายการผมว่า ทุกคนเครียดมันจะกลายเป็น เหมือนกับเราอยู่บนศาลนั่นซึ่งมันไม่ใช่อ่ะอย่างนี้มันเป็นรายการมันเป็นรายการเท่านั้นเองมันมันไม่ได้เป็นศาลนะเพราะฉะนั้นก็แบบเราคุยกันได้เออคุณมีอะไรคุณคุยกันมาเหมือนอยู่บนอยู่บนวงวงกินข้าวกันอ่ะคุณอยากจะพูดอะไรคุณก็พูดมาคนนี้อยากพูดอะไรก็พูดมาเท่านั้นเอง
ไม่มีใครกล้าไปกินข้าวกับพี่หนุ่ม
ไม่มีใครกล้า
ตอนนี้ชวนใครกินข้าวกินข้าวด้วยหรือยัง
<laughs> ก็มีมีมี
มีคนกล้ารับโทรศัพท์ไหมคะเบอร์พี่หนุ่มเนี่ย
มี มีมีมี ครับ
พี่หนุ่มขาเวลาไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมเพราะว่ามันอาจจะกระทบกับตัวเราหรือ คนอื่น
คือถามว่า กังวลใจไหมเหรอฮะก็ ไม่ได้กังวลนะเพราะว่าผมเองก็ไปไหนมาไหนผมก็ไม่ได้มีการ์ดผมไม่ได้มีคนคอยดูแลไม่เคยมีอะไรอย่างนั้นหรอกผมว่า ผมว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกที่ควรอ่ะผมก็เชื่อว่าประชาชนก็ปกป้องผมเองนะ
ขอขอโทษนะ
ถ้าเกิดว่ามันจะมีอะไร
เท่าที่ทำมามันมีไหมคะที่แบบมามาขู่หรือมี
บ่อย
จริงเหรอคะ
บ่อยเพียงแต่ว่าผมก็ไม่เคยต้องไปนั่งบอกไงยกเว้นมันจะเป็นข่าวออกมาหรืออย่างที่เป็นข่าวมันก็จะมีคนมาดักแทงที่หน้าช่องสามมีคนส่งลูกปืนมาให้ว่าระวังนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบก็มันมีมีหลากหลายรูปแบบอะครับที่ที่เข้ามา
มีเคสที่หนักที่สุดที่ที่ที่
ที่เราเจอ
ขู่พี่
มีแบบประชิดตัวพ่อบ้างไหมอะไรเงี้ย
มันหนักถึงขั้นไหนอะคะ
อ๋อมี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 ประชิดตัวก็ก็ก็อย่างอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นแบบบุกเข้ามาแล้วก็เหมือนกับมามามาโวยวายเราอะไรอย่างเงี้ยมามาด่ามาแบบทำไมไม่ไม่ช่วยฉันทำไมแบบอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนส่วนใหญ่จะมีมีเป็นแบบนั้นกับเมีย
พอเจอแบบนี้แล้วแบบแต่พี่หนุ่มก็ดูแบบไม่ได้แบบ
ก็เราก็ไม่รู้ทำยังไงอะ
ไม่ได้แบบเออคือแบบคือถ้าบางคนเขาอาจจะรู้สึกกลัวแล้วแบบ เบรกในสิ่งที่ทำอยู่
คือ คือเอาเอาตรงๆนะบางเรื่องก็ บางเรื่องก็ไม่ได้อยากจะทำหรอก แต่พอพอมีเสียงกระแสสังคมมาอย่างบางครั้งเนี่ย เขาก็จะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมทีเรื่องนี้ถึงปล่อยผ่านล่ะทำไมทีเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะเพราะ เพราะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราก็เลยรู้สึกว่าเออบางเรื่องเราก็ ไม่อยากปล่อยอ่ะนะฮะแต่ว่ามัน บางทีมันก็มีบริบทของการนำเสนอของมันอยู่เหมือนกันมันมีเส้นบางๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าอย่างบางเรื่องเนี้ยอยากให้เราทำเรื่องนี้แต่ว่าแขกรับเชิญเขาไม่มา
อ่า
อย่างเงี้ยเราก็ลำบากคือพอไม่มาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะโดนกลด่าจะโดนว่าว่าแบบทำไมไม่ทำทำไมไม่เสนอเรื่องนี้ทำไม คือมันไม่ได้ง่ายๆนะบางครั้งเนี่ยคนที่เขามีแผลเขาก็ไม่ได้อยากจะมาเปิดแผลของเขาอะไรอย่างเงี้ยใครใครใครมีแผลแล้วอยากจะมาออกบ้างอะอย่างเมื่อกี้ที่บอกใครจะกล้ามาออกแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาก็ก็ดีคุณก็ได้ดีแคร์ตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีเสียงตามสายไหมคะว่าอย่านะอย่าทำเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเหมือนโพสต์ไปแล้วแล้วเอ๊ะหยุดนะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีไม่มีแบบไอ้มามาข่มขู่แบบไม่จะทำไม่ไม่มีแต่ขอมี
อ่ามี
ขอมีแต่ไม่ให้
แล้วหลังจาก
ปฏิเสธไปเยอะไหมคะพี่หนุ่ม
ก็มีบ้างฮะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะพี่หนุ่มได้วางมาตรการตัวเองไหมคะว่าจะป้องกันยังไงอะไรยังไงจัดการยังไงบ้างค่ะ
ไม่เลย ไม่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 ได้คิดตรงนั้นเลยเพราะเราก็รู้สึกว่า เราก็ทำหน้าที่ของเราอะฮะเราทำหน้าที่ของเราแล้วก็สิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยผมว่ามันก็ดีกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะฝ่ายที่เป็นผู้เสียหายแล้วก็ฝั่งผู้ที่ถูกกล่าวหาเขาก็จะได้ดีแคร์ตัวเองว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่สังคมพูดเพราะถึงผมไม่พูดสังคมก็พูด คืออยากให้คิดแค่ตรงนี้เลยมันไม่ได้มีแค่รายการโหนกระแส ถึงวันนี้ไม่มีรายการโหนกระแสก็ยังมีรายการอื่นอีกเยอะแยะมากมาย ถูกไหมฮะจะมีเปิดปากกับภาคภูมิก็มีถกไม่เถียงคุณทินก็มี ใช่ไหมฮะรายการแบบเยอะแยะมากมายของช่องวันก็ทุกทุกที่ฮะเขาก็มีหมดมันไม่ได้มีแค่โหนกระแส เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบอกเสียงของของประชาชนมันไม่ได้อยู่ที่ผมคนเดียวมันถึงไม่มีรายการผมไม่มีผมมันก็มีคนอื่น
พี่หนุ่มอยากจะบอกอะไรกับแฟนรายการโหนกระแสบ้างคะ อืมช่วงนี้ฮอตมาก
ก็ก็ ขอบคุณขอบคุณแฟนๆรายการทุกๆคนนะครับที่ที่แบบติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ ความเป็นห่วงนะฮะแล้วก็ต้องขอโทษสำหรับหลายๆคนที่อาจจะผิดหวังในการที่เรานำเสนอแล้วรู้สึกว่าไม่ถูกใจ ผมเข้าใจแล้วผมก็เห็นเห็นทุกครั้งครับว่ารู้สึกไม่โอเคกับเราตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยผมก็อยากให้เข้าใจผมด้วย เพราะว่าการทำรายการโหนกระแสเนี่ยผมบอกเลยว่ามันยากมากเพราะอะไรเพราะว่า มันเหมือนกับรายการอยู่บนความคาดหวังของคน ซึ่งผมไม่สามารถทำความคาดหวังให้กับทุกๆคนได้จริงๆมันก็มีพลาดบ้างมีถูกบ้างอะไรเงี้ยก็ ให้อภัยผมด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าผมเองก็พยายามที่จะเป็นกระบอกเสียงที่ดีที่สุดให้กันแล้วกันนะครับ
พ่อไม่ติดใจแล้วว่าถ้ามีคนแซวพ่อแบบว่าอะไรขำๆอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักฉายงฉายาอะไรเยอะแยะพ่อเยอะมาก
เปลี่ยนเปลี่ยนฉายาบ่อยนะคะ
ก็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 น่ารักดีเนาะก็มันก็มีแบบครูกะปิก็มีมีพี่หน่วง อะไรอย่างเงี้ยมีเอาหวังมีอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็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 น่ารักดีครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงค่ะ